พรบประกันภัยเสียดายตังค์ไหม ที่ต้องจ่ายเต็มทุกปี สำหรับคนมีรถและอยากมีรายได้เพิ่ม ทุกปีต้องซื้อประกันพรบเพื่อต่อภาษีรถตัวเองทุกปีอยู่แล้ว ที่สำคัญคือต้องจ่ายเต็มทุกปี วันนี้ผมเอาตัวอย่างมาเปรียบเทียบให้ดูว่า ทุกปีพรบรถเก๋ง645 บาท แต่ถ้าปีนี้เราเป็นสมาชิกกับบริษัทศรีกรุง เราจ่ายราคาสมาชิกครับ หรือเป็นรถกระบะ 967 บาทจุด28เราจ่ายราคาสมาชิกเช่นกัน หรือเป็นรถตู้ 1,182 บาทจุด35 ตังค์ ปีนี้เราจ่ายราคาสมาชิก คำถามอยากจ่ายฝั่งไหนครับ คำถามอยากจ่ายฝั่งไหนครับ ครับ ก็มี LINE ID และก็เบอร์ติดต่อนะครับ ขอบคุณครับ